ประกันสังคมมาตรา 33 39 และ 40 คุณคือใคร วันนี้ประกันสุขภาพง่ายๆ สไตล์พยาบาลอ้อย จะมาเล่าและตอบคำถามนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอที่มีเนื้อหาสาระเกี่ยวกับสิทธิประกันสังคม ซึ่งจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่กำลังส่งเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมทุกเดือนทุกเดือนนะคะ และอยากทราบรายละเอียดว่าตัวเองจะได้รับสิทธิประโยชน์อะไรบ้าง และ อยากรู้ว่าตัวเองเป็นผู้ประกันตนในมาตราไหนนะคะ ซึ่งดิฉันก็จะขอตอบก่อนเลยนะคะว่า ประกันสังคมมีอยู่ด้วยกัน 3 มาตรานะคะ ก็คือมาตรา 33 มาตรา 39 และมาตรา 40 นะคะ ซึ่งทั้ง 3 มาตรานี้นะคะ ก็จะมีหลักเกณฑ์การส่งเงินสมทบที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นเรามา ทำความเข้าใจเบื้องต้นเกี่ยวกับประกันสังคมก่อนนะคะ เริ่มจากตัวผู้มีสิทธิประกันสังคมนะคะ ก็จะถูกเรียกว่าเป็นผู้ประกันตน ส่วนเงินสมทบที่ส่งเข้ากองทุนประกันสังคมนะคะ เราก็จะเรียกว่าเงินสมทบค่ะ
คราวนี้เรามาดูกันทีละมาตรานะคะ ก็เริ่มจากกลุ่มแรกนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มผู้ประกันตนตามมาตรา 33 นะคะ ก็ได้แก่ลูกจ้างหรือว่าพนักงานบริษัทเอกชน ลูกจ้างโรงงาน ซึ่งจะได้รับสิทธิประโยชน์ทั้งหมด 7 กรณีด้วยกันนะคะ ก็คือกรณีเจ็บป่วย กรณีคลอดบุตร กรณีทุพพลภาพ กรณีเสียชีวิต กรณีสงเคราะห์บุตร กรณีชราภาพ และกรณีว่างงาน ส่วนเงินสมทบรายเดือนที่ต้องส่งนะคะ ก็จะหัก 5% จากค่าจ้างรายเดือน โดยคิดจากฐานเงินเดือนขั้นต่ำที่ 1,650 บาท และฐานเงินเดือนสูงสุดที่ 15,000 บาทค่ะ กลุ่มที่ 2 ก็คือผู้ประกันตนตามมาตรา 39 นะคะ ก็เป็นกลุ่มที่เคยเป็นพนักงานหรือลูกจ้างในกลุ่มแรกหรือกลุ่มมาตรา 33 ซึ่งต้องส่งเงินสมทบไม่น้อยกว่า 1 ปี และลาออกจากงานแล้วไม่เกิน 6 เดือนนะคะ อยากใช้สิทธิประกันสังคมต่อ จึงมีความสมัครใจที่จะส่งเงินสมทบต่อเนื่องนะคะ ซึ่งจะได้รับสิทธิประโยชน์ทั้งหมด 6 กรณีนะคะ ก็คือ 1 กรณีเจ็บป่วย 2 กรณีคลอดบุตร 3 กรณีทุพพลภาพ 4 กรณีเสียชีวิต 5 กรณีสงเคราะห์บุตร และ 6 กรณีชราภาพ ยกเว้นกรณีว่างงานนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะแตกต่างจากมาตรา 33 นะคะ ส่วนเงินสมทบรายเดือนที่ต้องส่งนะคะ ก็คือเดือนละ 432 บาท โดยคิดจากฐานเงินเดือนสูงสุดที่ 4,800 บาทต่อเดือนค่ะ และกลุ่มที่ 3 ก็คือผู้ประกันตนตามมาตรา 40 นะคะ ก็เป็นกลุ่มที่ทำงานอิสระ เช่นอาชีพค้าขาย หรือว่าอาชีพที่ทำงานแบบไม่มีนายจ้าง ก็สมัครใจส่งเงินสมทบนะคะ เหมือนกลุ่มที่ 2 คือกลุ่มมาตรา 39 ซึ่งจะได้รับสิทธิประโยชน์ทั้งหมด 3-5 กรณีตามทางเลือกที่สมัครดังนี้นะคะ ทางเลือกที่ 1 ส่งเงินสมทบเดือนละ 70 บาท ก็จะได้รับสิทธิประโยชน์ทั้งหมด 3 กรณี คือกรณีเจ็บป่วย กรณีทุพพลภาพ และกรณีเสียชีวิต ทางเลือกที่ 2 ส่งเงินสมทบเดือนละ 100 บาท ก็จะได้รับสิทธิประโยชน์ทั้งหมด 4 กรณี คือกรณีเจ็บป่วย กรณีทุพพลภาพ กรณีเสียชีวิต และที่เพิ่มเข้ามานะคะ ก็จะเป็นกรณีชราภาพนะคะ ทางเลือกที่ 3 ก็คือส่งเงินสมทบเดือนละ 300 บาท ก็จะได้รับสิทธิประโยชน์ทั้งหมด 5 กรณีนะคะ ก็คือจะเป็นกรณีเจ็บป่วย กรณีทุพพลภาพ กรณีเสียชีวิต กรณีชราภาพ และที่เพิ่มเข้ามาจากทางเลือกที่ 2 นะคะ ก็จะเป็นกรณีสงเคราะห์บุตรค่ะ ค่ะสำหรับหลักเกณฑ์ที่สำคัญนะคะ ที่ไม่ควรที่จะมองข้ามก็มีอยู่ด้วยกัน 2 ประเด็นนะคะ ก็คือ 1 ในเรื่องของประเด็นของเรื่องอายุนะคะ ซึ่งมาตรา 33 และ 39 เนี่ยจะใช้เกณฑ์อายุที่เหมือนกันนะคะ ก็คืออายุระหว่าง 15-60 ปีบริบูรณ์ ส่วนมาตรา 40 เนี่ยก็ได้เพิ่มช่องทางเพิ่มช่วงอายุนะคะออกไปจนถึง 65 ปีบริบูรณ์ ก็มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 24 มิถุนายน 2563 ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะอันที่2นะคะก็จะเป็นเรื่องของการส่งเงินสมทบนะคะ มาตรา 33 เนี่ยก็จะหัก 5% จากค่าจ้างรายเดือนนะคะส่วนมาตรา 39 นี่ก็คือจะจ่ายที่ 432 บาทต่อเดือนนะคะ ก็ส่วนมาตรา 40 เนี่ยก็จะจ่ายตามทางเลือกของสิทธิประโยชน์นะคะ ก็โดยมีอยู่ด้วยกัน 3 ทางเลือกนะคะ ทางเลือกที่ 1 ก็คือจ่าย 70 บาทต่อเดือน ทางเลือกที่ 2 จ่าย 100 บาทต่อเดือน และทางเลือกที่ 3 จ่าย 300 บาทต่อเดือนนะคะ ซึ่งรายละเอียดก็ตามตารางนี้เลยนะคะ และสุดท้ายท้ายสุดนะคะ ก็คงจะเป็นการสรุปเปรียบเทียบสิทธิประโยชน์ที่จะได้รับในภาพรวมแต่ละมาตรานะคะ ว่ามีความคล้ายและก็แตกต่างกันอย่างไรบ้างนะคะค่ะ1นะคะสิทธิประโยชน์ที่จะได้รับความคุ้มครองในมาตรา 33 นั้นมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 7 กรณีค่ะ2 สิทธิประโยชน์ที่ได้รับความคุ้มครองในมาตรา 39 นั้นมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 6 กรณี ซึ่งสิ่งที่แตกต่างไปจากมาตรา 33 ก็คือจะไม่คุ้มครองกรณีว่างงานนะคะ 3. สิทธิประโยชน์ที่ได้รับความคุ้มครองในมาตรา 40 นั้นมีอยู่ด้วยกัน 3 แบบหรือตามทางเลือกนะคะ ก็จะมีทางเลือกที่ 1 ก็คือจะคุ้มครอง 3 กรณี ทางเลือกที่ 2 คุ้มครอง 4 กรณี และทางเลือกที่ 3 จะคุ้มครอง 5 กรณีค่ะ
ส่วนสิทธิประโยชน์ต่างๆที่ท่านจะได้รับในแต่ละกรณี เช่นว่ากรณีเจ็บป่วย กรณีที่ท่านคลอดบุตรนะคะ สามารถติดตามได้ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ และสำหรับท่านไหนที่ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วยังมีข้อสงสัย สามารถพิมพ์ถามไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับ การแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปวิดีโอใหม่นะคะ ค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ